จังหวัดปราจีนบุรีเมืองเรานี้น่าชื่นชม น้ำดังห่วงแหวนแดนตรงรื่นรมด้วยแม่ไม้ เมืองทวารวดีตอนนี้ต้องเกิดไกล ฐานถิ่นแดนทองของไทยแต่โบราณการก่อนนี้จังหวัดปราจีนบุรีแดนศักดิ์ศรีชนชาติไทย เมืองแห่งประชาธิปไตยเราร่วมใจสร้างความดี รักป่าเขาลำเนาไพรปาราสายทั่วธานี ของเผ่าปราจีนบุรีทุกชีวีสุขดวงใจ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ มาพบกับรายการผู้ว่าพบประชาชนเช่นเคยทางสถานีวิทยุกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธี และสถานีวิทยุเสียงค่ายจากกระพงสถานีวิทยุชุมชนและทางเคเบิลทีวีนะครับ <coughs> วันนี้ท่านผู้ว่า จิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับมีราชการที่เร่งด่วนและสำคัญจริงๆได้มอบหมายให้ผมครับ เดชฤทธิ์ปัญจมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลูกชาวบ้านหลานชาวสวนคนเดิมนะครับมารับหน้าที่ในการพบกับพี่น้องประชาชนแทนครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ก่อนอื่นผมขอ นำ เรื่องราวของวันเกษตรที่ผ่านมา นำเสนอสักนิดหนึ่งนะครับว่าต้องกราบขออภัย พี่น้อง ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในงานชาวสวนงานเกษตรของจังหวัดปราจีนบุรีครั้งที่ 48 นะครับ ที่ผมเองร่วมกับท่านนายอำเภอและก็ทางผู้กำกับทาง คณะกรรมการชมรมชาวสวนของเรานั้นไปตรวจติดตามกันเนื่องจากว่า เราได้รับคำร้องเรียนทางโทรศัพท์เข้ามานะครับว่างานวันเกษตรงานเกษตรของเรานี่นะครับมีทุเรียนขายทุเรียนอ่อนกันบ้างทุเรียนเป็นเต่าเผาบ้างทุเรียนไม่ได้คุณภาพบ้าง นะครับร้องเรียนกันมาตลอดเวลาก็เลยออกตรวจตรากันนะครับก็ปรากฏว่า เราก็จำเป็นนะครับเพราะว่าผมจะยอมให้ คนอื่นมาด่าเราไม่ได้นะครับคนจังหวัดอื่นๆมาด่าชาวปราจีนบุรีผมคงรับไม่ได้ นะครับผมยอมให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่สวมเสื้อชาวสวนด่าผมได้ครับไม่ว่ากันแล้วก็ออกตรวจตรากันแล้วก็บางร้านก็ดีครับบางแผงบางร้านก็บอกว่าสารภาพว่าเอาของนอก มาจำหน่ายกันนะครับแล้วก็บอกให้เขาเอาเก็บซะให้หมดนะครับก็ คิดว่าปีหน้าเราจะจัดระเบียบตรงนี้กันให้ดีนะครับส่วนร้านไหนแผงไหนซึ่งนำ ทุเรียนจาก ข้างนอกมานั้นนะครับไม่ใช่ของจังหวัดปราจีนบุรีแท้ๆเนี่ยก็คงจะต้องงดการจำหน่ายกันนะครับต้องกราบขออภัยกันไปด้วยนะครับแล้วก็หลังจากวันนั้นมาก็ได้รับคำ เขาก็โทรศัพท์มานะครับว่าเขาถึงจะไม่มีทุเรียนนะครับหรือมีทุเรียนน้อยลงแต่เขาก็บอกว่ายังดีกว่าที่จะไปหลอกลวงเขานะครับไปเอาทุเรียนปลอมปนมาทำให้จังหวัดปราจีนบุรีของเราทุเรียนของเราเสียชื่อเสียเสียงนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับที่ผมจะนำมา บอกเล่า ให้กับพี่น้องได้รับทราบกันนะครับเรื่องแรกเป็นการตรวจเยี่ยม และประชุมมอบนโยบายให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้บริหารท้องถิ่นของท่านผู้ว่าจิตราพรหมชุติมาครับ <coughs> ซึ่งในสัปดาห์นี้ผู้ว่าได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่น ในท้องที่ของอำเภอเมืองอำเภอกบินทร์บุรีอำเภอประจันตคามอำเภอนาดีและก็อำเภอบ้านสร้างครับ เนื่องในโอกาสที่มาดำรงตำแหน่งครบ6เดือนแล้ว รวมทั้งติดตามงานต่างๆที่เคยให้นโยบายไว้เพื่อช่วยเหลือดูแลและก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เน้นย้ำว่าขอให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับมีความสามัคคี รักษาคุณธรรมวัฒนธรรมที่ดีแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตัวเองนะครับเพราะว่า เราจะต้องมีทำงานประสานรองรับกันทั้งทุกส่วนราชการทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ที่เป็นแบบอย่างกับประชาชน ในเรื่องของการรักษาความสงบในพื้นที่ด้วย ครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของการแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ว่าจิตราพรหมชุติมาก็ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยของจังหวัดครับซึ่งจัดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับเพื่อสนับสนุนให้เยาวชนนักเรียนและนักศึกษา ได้เข้าเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ร่วมกันนะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ และเพื่อจะทำให้เยาวชน นักเรียนนักศึกษามีความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยนะครับได้มากขึ้นครับ โดยทีมโรงเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันก็คือทีมจากโรงเรียนมารีวิทยาของอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีของเราเนี่ยครับซึ่งเป็นทีมที่เข้าแข่งขัน แล้วก็ตอบปัญหาประชาธิปไตยในระดับภาคตะวันออกครับที่ห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่จันทบุรีครับเมื่อวันเสาร์ในวันเสาร์ที่7กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับผมขอแสดงความยินดีกับ ทีมนักเรียนโรงเรียนมารีวิทยา ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงงานบริษัท TC Pharmaceutical อุตสาหกรรมนะครับหรือที่เรียกกันว่าโรงงานกระทิงแดงนั่นนะครับ เมื่อวันพุธที่ 4 ที่ผ่านมาครับท่านผู้ว่าพร้อมด้วยส่วนราชการของกระทรวงแรงงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนการดำเนินงานของบริษัท TC Pharmaceutical ผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดงครับ และก็อาหารทานเล่นซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านสร้างเพื่อรับทราบถึงความต้องการของผู้ประกอบการในการที่จะให้หน่วยงานภาครัฐได้ช่วยเหลือนะครับเช่น infrastructure ถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาอะไรพวกนี้ครับ รวมทั้งจะได้ทราบว่าแต่ละโรงงานผลิตสินค้าอะไรบ้างเป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและเป็นข้อมูลที่จะเชิญชวนให้กับนักลงทุน มาลงทุนกันในจังหวัดปราจีนบุรีครับเพราะในอนาคตอีกไม่เกิน5ปีก็คิดว่า ตรงนี้อาจจะเป็นเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดนะครับโดยเฉพาะก็จะเป็น Southern Economic Corridor หรือที่เรียกว่า SEC นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวผลักดันความเจริญเติบโต โดยเฉพาะตรงบริเวณของอำเภอต่างๆนะครับโดยเฉพาะอำเภอกบินทร์บุรีศรีมหาโพธิ์นะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่อง การมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติกับครูสอนดี เมื่อวันพุธที่ 4 ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าอรุณนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกท่านหนึ่งไปเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติครูสอนดี แก่ครูผู้สมควรได้รับการยกย่องเป็นครูสอนดีนะครับ153 รายและก็สมควรได้รับทุนครูสอนดีอีก5รายครับที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดี ตามโครงการสังคมไทยใหม่ร่วมกันคืน ครูสอนดีให้กับศิษย์นะครับเพื่อยกย่องอะไรก็เชิดชูครับคณะกรรมการเพื่อการศึกษาก็ได้ทำการคัดเลือกนะครับโดย ระดับท้องถิ่นทั้งหมด 69 แห่งครับ คัดเลือกครูที่สมควรได้รับการยกย่องนะครับจากสถานศึกษาของจังหวัดปราจีนบุรี 334 แห่ง และก็ จำนวนครูทั้งหมด 5,053 คนนะครับ คัดเลือกเหลือเพียงจำนวน 205 คน และก็คณะกรรมการก็คัดเลือกนะครับได้คัดพิจารณาการกรองครูดีตามหลักเกณฑ์ของสสค.ก็ได้ครูผู้สมควรได้รับการยกย่อง 153 ท่าน และก็ครูผู้สมควรได้รับทุนสอนดีอีก 5 ท่านครับ ก็ได้เสนอชื่อให้ ผู้ได้รับการยกย่องเป็นครูดีเด่นครูสอนดีนะครับประจำปี 2504 ไปยัง สำนักงานส่งเสริม สังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพของเยาวชนหรือที่เรียกย่อๆว่าสสค.ครับ เพื่อดำเนินการตามกระบวนการยืนยันและก็รับรองรายชื่อ นะครับ ซึ่งจะประกาศผลตามที่คณะกรรมการระดับจังหวัดเสนอในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณครูผู้สอนดีทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ เรื่องต่อไปครับเป็นการสร้างพระพุทธรูปประจำเมืองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีท่านผู้ว่าจิตรานะครับได้เคยนำเรียนให้ท่านได้รับทราบกันไปแล้วนั่นคือเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปประจำเมืองขนาดใหญ่ นะครับ ขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับถ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ เป็นการเฉลิมฉลองนะครับพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการหาพื้นที่ ที่เหมาะสมในการประดิษฐานองค์พระพุทธรูปก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและก็พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับหรือต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนานะครับมาสักการะบูชาและก็กราบไหว้ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็จะเป็นปูชนีย สถานปูชนียวัตถุนะครับ คู่กับพุทธศาสนาตลอดไปครับการสร้างพุทธรูปประจำเมืองปางนาคปรกองค์ใหญ่ในนั้นก็เนื่องจากมีการขุดพบพระพุทธรูปโบราณ ในสมัยทวารวดีที่เมืองศรีมโหสถ ในอดีตนั้นนะครับเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ปัจจุบันอยู่ ประดิษฐานไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่กรุงเทพนะครับ โดยทางจังหวัดเองก็ได้เชิญท่านอาจารย์สาครโสภารองผู้อำนวยการวิทยาลัยช่างศิลป์ของกรมศิลปากรครับซึ่งเชี่ยวชาญด้านศิลปะ ด้านพุทธศิลป์แบบไทยนะครับเป็นผู้ขึ้นแบบจำลององค์พระพุทธรูปประจำเมืองปางนาคปรกครับ ให้มีความงดงามและก็สวยงามมากนะครับเพื่อให้เกิด ศรัทธาขึ้นมานะครับ เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของการสถาปนาความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับกับนครมหานครฉางชุน มณฑลจี้หลินสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเนื่องจากว่าทาง นครฉางชุน มณฑลจี้หลินสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับได้มาพัฒนาสัมพันธ์ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันกับจังหวัดปราจีนบุรีโดยเขาพิจารณาอย่างนี้นะครับประการแรกนั่นก็คือ ระยะทางจาก จังหวัดปราจีนบุรีถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยไม่ไกลมากนะประมาณ100กิโลจังหวัดปราจีนบุรีเป็นศูนย์กลางนะครับ ที่ใกล้กับท่าเทียบเรือน้ำลึกของแหลมฉบังกับมาบตาพุด จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับจังหวัดชายแดนซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นประตูสู่อินโดจีนนะครับทางด้านของกัมพูชาและก็ทาง เวียดนามครับซึ่ง การผลิตการส่งสินค้าต่างๆเหล่านี้นั้นสามารถที่จะ ส่งทางเรือก็ได้ส่งทาง เครื่องบินก็ได้นะครับ ก็ได้มีการทำบันทึกความตกลงกันนะครับสรุปดังนี้นะครับว่าเพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นคงและพัฒนาร่วมกัน บนพื้นฐานของความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกันภายในขอบเขตของอำนาจหน้าที่ของตนเองนะครับเท่าที่กฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ของประเทศคู่ภาคีจะอนุญาตนะครับหมายถึงว่าประเทศไทยของเรากับประเทศจีนนะครับจะอนุญาตนะครับซึ่งจะเป็นนโยบายที่สอดคล้องกัน ระหว่างนโยบายของรัฐบาลไทยกับ รัฐบาลจีน นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์กับจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับซึ่ง ทางนครฉางชุนเองนี่นะครับเมืองฉางชุนนี่เขาก็ ปีหนึ่งเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะ ซื้อ ผลิตผลทางการเกษตรของเราครับ หลักๆเลยก็จะมีทุเรียนมังคุด เงาะ ลองกล่องครับแล้วก็ส้มโอประมาณ 5-6 อย่างนี้นะครับ เป็นแสนตันปีหนึ่งก็เป็นแสนตันนะครับในขณะที่ผลผลิต ของเราเองนี่นั้น ก็ ปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 2,500 ตันครับสำหรับทุเรียนนะครับแล้วก็เงาะ มังคุดก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับเราก็คงจะต้องทำจังหวัดปราจีนของเราให้เป็นฮับ นะครับเป็นศูนย์รวมผลิตผลทางการเกษตรอย่างนี้ครับเพื่อที่จะ ตอบสนองกับเขาแล้วก็เราก็จะพยายามที่จะดึงเขาขึ้นมาตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับว่า เราจะทำเป็น contract farming ก็คือถ้าเผื่อเขาสนใจที่จะมา รับประทาน ผลผลิตทางการเกษตรซึ่งเขานิยมชมชอบมากคือทุเรียนครับเพราะเขาผลิตไม่ได้แต่ถ้าเผื่อว่าเป็น contract farming เขาเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วเขาก็มาทำแล้วอยากจะส่งกลับไปสู่ประเทศของเขา ก็ เราก็สามารถที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้เขาได้นะครับก็อยากจะเรียนให้กับพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่า ขณะนี้ทุเรียนของเรามีประมาณ 2,500 ตัน ซึ่งเขาต้องการปีหนึ่งเป็นแสนตันเนี่ยนะครับ ผลผลิตของเรามีน้อย แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเขาต้องการขนาดนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเรามีการส่งเสริมในการปลูกทุเรียนให้มากๆขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยตลาดของเราไม่ตกหรอกครับเพราะว่าทุเรียนของเราในรสชาติดีซึ่ง ทาง นครฉางชุนเนี่ยเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วครับว่าทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เยอะ เพียงพอที่จะเขาอยากทานมากที่สุดเลยก็คือทุเรียนของปราจีนบุรีครับ นะเขาบอกว่าเป็นผลไม้เมืองที่มีผลไม้อร่อยแล้วก็บรรยากาศธรรมชาติดีครับ ก็นำเรียนในเรื่องนี้นะครับเพิ่งเราได้ประชุมกันเมื่อ 2-3 วันนี้ครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐภาคเอกชน ก็ได้คุยปัญหากันเหล่านี้นะครับก็ได้คุยกันแล้วก็เราก็จะส่งเสริมแล้วก็จะเดินหน้าต่อนะครับในภาคของภาครัฐและก็ภาคเอกชนมาร่วมมือกันครับ เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์เรือยางล่องแก่งประเทศไทยและการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ จังหวัดปราจีนบุรีกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายก แล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปราจีนบุรีครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ 9 สมาคมท่องเที่ยวปราจีนบุรีและชมรมผู้ประกอบการเรือยางล่องแก่งหินเพลิง ก็จะร่วมกันจัดกิจกรรมการแข่งขันชิงแชมป์เรือยางล่องแก่งประเทศไทยขึ้นนะครับ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ครับ3วันครับ 17 18 19 นะครับ ที่ขย9หรือที่เรียกว่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ 9 อำเภอนาดีนะครับสถานที่ล่องแก่งหินเพลิงของเรานะครับ การจัดกิจกรรมแข่งขันชิงแชมป์เรือยางแห่งประเทศไทยเราก็ให้ความสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะยิ่งการปกปักรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมและผลักดันให้ทุกภาคส่วนซึ่งเป็นกลไกของสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การร่วมรณรงค์ให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างรู้ค่าคุณค่าของการรักษา อนุรักษ์ไว้ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศนี่นะครับ แข่งขันแบ่งเป็น2ประเภทครับประเภทแรกคือมืออาชีพทั่วไประยะทาง 11 กิโลครึ่งครับและระยะทาง 4 กิโลครึ่ง ซึ่งมีผู้สมัคร เข้าแข่งขันที่จะต้องผ่านการควบคุมแพยางมาก่อนนะครับไม่จำกัดเพศ นะครับไม่จำกัดวัย จำนวน 6 ท่านครับค่าสมัครทีมละ 4,000 บาทสำหรับประเภทที่ 2 4 กิโลครึ่งครับเป็นมือสมัครเล่น ระยะทางขนาดนี้นะครับมีผู้สมัครเข้าแข่งขันที่ผ่านการควบคุมแพยางมาก่อนนะครับไม่เกิน2คน ฝีพายไม่จำกัดเพศอีก4คนครับค่าสมัครทีมละ 4,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ในรายละเอียดที่ได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายกนะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 037312282 ครับ แล้วก็ 037312284 เปิดบริการทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ครับ สำหรับการแข่งขันจักรยานแข่ง เสือภูเขาครับเขาอีโต้เสือภูเขาคลาสสิก ปี 2012 นะครับหรือปี 2555 ปีนี้นะครับ กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคมครับ ให้นักปั่นจักรยานเสือภูเขาปั่นไปตามเส้นทางเขาอีโต้เขาใหญ่รวมเส้นทางการแข่งขันระยะทาง 35 กิโลเมตร การแข่งขันแบ่งเป็น 2 ประเภทครับประเภทชายนะครับค่าสมัคร 200 บาทนะครับประเภทที่ 2 คือประเภทหญิงสุภาพสตรีครับค่าสมัคร 200 บาทเช่นเดียวกันครับแล้วก็ค่าสมัครของรุ่นอายุไม่เกิน 9-12 ปีนะครับ100 บาทเองครับสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดปราจีนบุรีครับหมายเลขโทรศัพท์ 037 471 658-9 ครับ457นะครับ158-9 ครับ เรื่องสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับจังหวัดปราจีนบุรีได้ประกาศนโยบายการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ โดยได้นำร่องในพื้นที่ของอำเภอเมืองปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานี้ครับ ไม่ได้มีการ กำหนดไว้เป็น 2 ระยะระยะแรกนั่นก็คือวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนั้นผ่านไปแล้วนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ความรู้แก่ผู้ใช้จักรยานยนต์นะครับให้สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง และขณะขับขี่และก็โดยสารรถจักรยานนะครับก็มีการเรียกตรวจและก็จับ ผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยเพื่อมาเข้ารับการฝึกอบรมให้ความรู้ตลอดจนลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับกับสถานศึกษา ที่มีเด็กนักเรียนใช้รถจักรยานยนต์จำนวนมากในการรณรงค์ให้เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับตระหนักและก็สวมหมวกนิรภัยให้ได้ 100% ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง สำหรับระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยปรับในอัตราที่สูงสุดทุกรายครับ นะครับซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้ดำเนินการรณรงค์มาด้วยความห่วงใยกับ ความปลอดภัยในพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับที่ไม่สวมหมวกนิรภัยเพราะว่าขณะนี้ สถิติการเกิดอุบัติภัยนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดมาจากมอเตอร์ไซค์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ บาดเจ็บ ล้มตายกันจำนวนมากก็เนื่องจากการไม่สวมหมวกนิรภัยตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับที่ประเทศญี่ปุ่นเองนี้นั้นเป็นผู้ที่ผลิตมอเตอร์ไซค์มาขายประเทศไทยเราแต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเองนั้นเขาไม่ต้องรณรงค์เพราะว่าเขา ใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับขี่น้อยมากนะครับแทบจะนับคันได้แต่ที่ ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองแต่ว่าใช้มอเตอร์ไซค์เยอะแต่เราก็ไม่ได้ห่วงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองและก็ชีวิต ของลูกหลานครับ มีคนกลัวกันว่า วันข้างหน้านั้นสมองจะไหลไม่ต้องกลัวแล้วครับเพราะว่าถ้าเผื่อท่านไม่สวมหมวกนิรภัยมาสมองไหลกลางถนนแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ ฝากเรียนให้พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ กวดขันแล้วก็ บอกกับลูกหลานบุตรหลานของท่านนะครับ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับตั้งสติให้ดีนะครับก่อนที่จะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับแล้วก็ ใช้สติ รวมทั้งสมองอยู่ในหมวกนิรภัยใบนี้นะครับราคาไม่กี่ร้อยบาทแต่บุตรหลานของท่านกว่าจะเลี้ยงเติบโตมาเนี่ยต้องใช้เงินกันเป็นล้านๆนะครับกว่าจะเขาจะเติบเขาจะโตขึ้นมาเป็นอนาคตของประเทศชาติเป็นที่อบอุ่น ของครอบครัวเรา โดยเฉพาะเมื่อเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือตัวของเด็กๆเองนั่นนะครับ ทุกคนที่บ้านก็เป็นห่วงว่ากลับมาแล้วจะครบอาการ32หรือไม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่นั่นออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับเราช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้นะครับเพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็ความปลอดภัยให้ได้ 100% จริงๆ ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกับเนื้อหุ้มเหล็กแหละครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหมวกนิรภัยสักใบหนึ่งคอย คุ้มปกป้องคุ้มครองสมอง ของพวกเรานะครับดีกว่าที่จะมาเป็นคนพิการ ให้เป็นภาระกับครอบครัวครับ พี่น้องครับ รายการผู้ว่าพบประชาชนเวลาดำเนินรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับผมเดชฤทธิ์ปัญจมูลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ขอขอบคุณสถานีวิทยุกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ค่ายพนมโยธีที่ให้การอนุเคราะห์เวลาขอบคุณสถานีวิทยุเสียงค่ายจักรพงศ์ สถานีวิทยุชุมชนทุกแห่งครับที่รับช่วงสัญญาณออกอากาศขอบคุณสถานีเคเบิลทีวีครับและขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเรา มาพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าในวันและวันเดียวกันนี้นะครับกับท่านผู้ว่าจิตราพรหมชุติมาครับสวัสดีครับ
ของเผ่าปราจีนบุรีทุกชีวีสุขดวงใจ ชาวปราจีนน้องพี่ รักและสามัคคี มีใจยึดมั่น ชาติศาสตร์กษัตราศรัทธาเถิดไว้ ของเราเผ่าไทย ชาวปราจีนบุรี